บมันไปเลยนะ
จับไป
หลานฉันเนี่ยมันเอาทีวีฉันไปมันเอากระบะฉันไปมันพาผู้หญิงเข้ามานอนบ้าน
โอ้โฮ
ยายยายจะเอาเรื่องเหรอเอาสิเดี๋ยวกลับมาดูช่วงหน้าค่ะ
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมแถลงผลสำเร็จการยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการและธุรกิจอุตสาหกรรมกว่า สองหมื่นแปดพัน ราย ดันมูลค่าทางเศรษฐกิจครึ่งปีแรกโตกว่า ห้าพัน ล้านบาท ผ่าน สี่ กลไกโตได้แก่ โตได้ โตไว โตไกล โตให้ยั่งยืน ซึ่งได้มีการเชื่อมโยงและขยายโอกาสทางธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ ผ่านการจัดงานแฟร์และการจับคู่ธุรกิจผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อสร้างช่องทางการจำหน่ายและขยายโอกาส รวมถึงเชื่อมโยงอุตสาหกรรมกับชุมชน คาดว่าสิ้นปีสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจเกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้พร้อมโชว์ผลงานชิ้นโบแดง สร้างอุตสาหกรรมคู่ชุมชนผ่านโมเดลชุมชนดีพร้อม
กรมเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยได้สร้างหลักสูตรดีพร้อมฮีโร่ไว้เนี่ยตั้งแต่ตั้งกรมมาแล้วนะครับซึ่งได้อบรมผู้นำเหล่านั้นทางธุรกิจต่างๆซึ่งประสบความสำเร็จเยอะแยะเลยเป็นการติดทองหลังพระสำหรับดีพร้อมฮีโร่เหล่านั้นนะครับกรมเสริมอุตสาหกรรมเลยเอาโมเดลชุมชนดีพร้อมตรงนี้ค้นหาบอกต่อเพื่อที่จะสร้างนักธุรกิจอุตสาหกรรมเข้ามาที่กรมเสริมอุตสาหกรรมมันจะมีหลักสูตรตั้งแต่ท่านไม่มีอะไรจนกระทั่งเป็นนักธุรกิจ